ฮัลโหลสวัสดีครับวันนี้เรามาออกกำลังกาย
ใครถึงก่อนอย่างนี้เหรอ
รอบนี้จะเป็นแอโรบิกแล้วนะคะ
ให้ได้มีการ
เรามาออกกำลังกายกันที่สวนนะจ๊ะ
ทีมใดหอดก่อนเฮาก็สิเอาไปไว้บัดตาที่นี่เฮาก็สิปิดตาตีแตงโมบัดเฮาก็สิหมุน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 เฮาสิดี
ค่ะ
บัดนี้ เฮาก็สิใส่ซ้อนเฮาซ้อนคาปาก
น้องบอกยังไม่ได้มาเลย
ตั้งนานยังไม่เข้าใจเลย เล่นบ่เป็นเล่นได้ได้ก็บ่เป็น
ไป
แต่ว่าอันไล่มากอยู่แต่ว่ายังบ่เป็น
ปรึกษาเขาเลย โชว์คุณผู้เชี่ยวชาญ
เอ็มสิกินอันไหนเบิ่ง
ยัง
เอ็มสิกิน กินปอเปี๊ยะ
กินยังคะ กินยังคะตอนนี้
เห็นไหมคล่องเลย
กิน แม่ปานองกินปอเปี๊ยะค่ะ
จะมารีวิว
เดี๋ยวสิก่อน
รีวิวน้ำจิ้มหรือว่ารีวิวปอเปี๊ยะจ๊ะ
รีวิวปอเปี๊ยะแล้วเนาะ
รีวิวน้ำจิ้มของพี่อายเขา ปอเปี๊ยะ
หนูไม่เล่นแล้วเหรอลูก อ๋อหนูอยากเล่นบอลแล้วใช่ไหมคะขอบคุณค่ะที่กาโต้ โอ้ยมาเบอร์
วันนี้เราจะรีวิว
อ๋อสวัสดีค่ะเฮ้ยเจ๊
ต้องไปอยู่อีกด้านนึง
ว้าวว้าวโลกแค่ฉันอีกแล้ว
เอาแม่เอาแม่บอกเป็นภาษาลาวเลย
บอก
อีสานนั่นแหละ
ไปเอาฝั่งนี้ดิมึงอยากได้เลยไปเข้าอาหารไง
มาพักเจ๊ เดี๋ยวก่อนสมปะหน่อยนะ
มันเข้าโชกุนแกต้อง
สม
ไลฟ์สดด้วย
มากินสมปะหน่อยเนาะ
ส้มปลาหน่อย จากจังหวัดอีหยังค่ะ
อ๋อมาจากอุบลค่ะ
จากอุบลเนาะ
มาจากอุบลกับน้องค่าย
กินแบบแซ่บ กินแบบแซ่บแล้วแบบทำหน้าแบบฟินด้วยนะจ๊ะ
โอ้ยเอ็มมาสิกินได้แบบฟินๆ
เอาแบบฟินแบบอย่างนี้ด้วย
บ่ล่ะแบบกินฟินบ่เป็นแต่
จูบนิ้วเลยจูบจับจูบจับเอ้า
จับจับจับ อันนี้ฟ้ามันไปใส่หรือเปล่าเนี่ย อันนี้
โอ้ยขาฉันจะเป็นตะคริว
เปิดแล้วก็ฟาดขิด
ว่าเห็นแล้วเห็นแล้ว เดี๋ยวจะพาไปกินชาบูนะจ๊ะจ้า
โอ้ยคือรีวิวนานเท่
เอาเดี๋ยวก่อนเร็ว
วันนี้เราจะพามา โอ้โห ลง YouTube กูไม่ตัดเสียงด้วย เราจะไม่ตัดเสียงครับ เราจะเอาเข้าหมดเลย มันเป็นการรีวิวเสียงเลอของสาวอุบล
อุ้ยลืมไป
มันรีวิวเสียงเลอของสาวอุบลนะตอนนี้
อุ้ยลืมไป
เอาไม่ต้องลืมเอาเถอะเอาเถอะ เอายัง เอาดิ ไม่ตัดตัดได้แต่ไม่ตัด
อุ้ยฉันลืมไปว่ะเมื่อกี้
เอาทำเสียงด้วยอื้มด้วยนะ
เดี๋ยวก่อน
ดูดิ แซ่บบ่ แซ่บบ่
ใส่น้ำจิ้มน้อยโพด แต่ก็แซ่บ
แซ่บก็ใส่อีก สุดยอด รีวิวปอเปี๊ยะทอดจากสาวอุบลนะจ๊ะ
แซ่บอีหลี
กินเป็นตาแซ่บ กินจนสำลัก กินจนเรอออก แซ่บคักแซ่บแน่ กินจนเรอเอิกเอิก
แซ่บอีหลี แต่ว่าแซ่บ ส้มก็แซ่บ
ส้มก็แซ่บ ส้มหยังคะ ส้มปลา
ส้มปลาน้อย
ส้มปลาน้อยมาจากที่ไหน
ส้มปลาน้อยมาจากหนองคาย
หนองคาย ปอเปี๊ยะทอดมาจาก
ปอเปี๊ยะทอดมาจากอุบล
อุบล คนกินนี่ก็อุบลมานี่
คนกินอำเภอเดช
อำเภอเดช
บ้านนาเจริญ
บ้านนาเจริญ แซ่บคักแซ่บแน่
แซ่บอีหลีจ้ะ
ถ้าอยากจะกินนี่ต้องยังไงนี่ ปลาส้มนี่ซื้อจากที่ไหนนี่
บ่ฮู้แล้วว่าแม่นซื้อมาจากไส หมู่เอามาฝากอะ
ปอเปี๊ยะทอดนี่อันเฮ็ดเองเนาะ
บ่ ติโท
ปาดที่โท
ฮะ มันแซ่บอีหลี
แซ่บอีหลี
จ้ะ
ปอเปี๊ยะทอดอยากกินเฮ็ดเอาเองเด้อ
แม่น แต่ว่ามื้อนี้ทอดบ่ค่อยกรอบ
น้ำจิ้มไก่ <laughs> น้ำจิ้มไก่แม่ประนอมคือเก่า
แล้วน้ำจิ้มเฮ็ดบ่เป็นเด้อ
สำหรับคลิปนี้ก็มาถ่ายให้ดูเพียงเท่านี้นะคะ